หมายความว่า มรสุมที่กำลังถล่มเศรษฐานั้นส่งผลทำให้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นการยึดอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นการใช้หลักนิติรัฐนิติธรรมนะครับที่กระทำความผิดตามคำพิพากษาของศาลและพรรคร่วมรัฐบาลเกิดแตกกันเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงเป็นเรื่องของรัฐบาลคราวนี้ก็เศรษฐาก็หนักหน่อยนะโดนหลายยกคราวนี้ก็ถูกตรวจสอบทรัพย์สินด้วย
ขึ้นมาเพื่อเป็นการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจส่วนหนึ่งก็คือ การเช่าระยะยาวซึ่งปัจจุบันมีกฎหมายอยู่แล้วประมาณสามสิบปีนะครับ ก็หรือว่าห้าสิบบวกห้าสิบนะครับแต่ว่าเราคิดว่าถ้าเกิดเป็นทำไปเลยเก้าสิบเก้าปีมันก็จะดีกว่าไม่ได้เป็นการที่ขายขาดหรือหรือให้กับใครในในในทุกๆประเทศเขาก็มีกันอยู่แล้วเช่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีเก้าร้อยเก้าสิบเก้าปีนะครับแต่เราคิดว่าเก้าสิบเก้าปีก็เหมาะสมนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการถือครองคอนโดสี่สิบเก้าจะขึ้นเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ต้องมีความจริงๆแล้วเราต้องลงรายละเอียดนิดนึงนะครับว่าจากสี่สิบเก้าเป็นเจ็ดสิบเก้าเนี่ย คนที่มีสิทธิ์โหวตได้ก็อยู่แค่สี่สิบเก้าแสดงว่าคนไทยก็ยังเป็นใหญ่อยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ขึ้นจากสี่สิบเก้าไปเป็นเจ็ดสิบห้าอีก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตรงนี้เนี่ยในส่วนที่เกินมาจะไม่มี voting right หรือไม่มีสิทธิ์ในการออกเสียงในการโหวตเพียงแต่ว่าเขา
วันที่ สิบแปด สิบแปดครั้งที่แล้วนะครับสิบแปดมิถุนายน ก็เป็นเรื่องสืบเนื่องจากมติครม.วันที่เก้าเมษายน วันที่เก้าเมษายนเนี่ยครม.มีมติจากกระทรวงการคลังเสนอให้ครม.พิจารณาเรื่องที่มีมาตราเมื่อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นแพ็กเกจขึ้นมาในนั้นก็มีอยู่หลายข้อผมผมจำ ไม่ได้น่าจะเป็นแปดเก้าข้อหรือสิบข้อนะครับ ก็มีหลายเรื่องที่เขาเสนอมาก็เป็นการรวบรวมความเห็นจากหน่วยต่างๆจากประชาชนส่วนต่างๆที่มายื่นข้อเสนอนะครับในนั้นก็มีเรื่องที่ สองเรื่องที่ค้างอยู่ก็คือ ทางมติครม.ได้กำหนดให้สองเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ไป ไปศึกษาความเป็นไปได้ ว่าเหมาะสมหรือมีข้อดีข้อเสียไงสองเรื่องนั้นก็มีเรื่องการ ทรัพย์อิงสิทธิ์นะครับจากห้าสิบ ต่อห้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าปีนะครับ อันที่สองก็เป็นเรื่องของการถือครอง ของ ต่างชาติในเรื่องคอนโดนะครับจาก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มา ขึ้นเจ็ดสิบห้าโอเคผมรู้ดีกว่ารัฐมนตรี ก็ก็ได้เมื่อครั้งที่แล้วพอประชุมเนี่ยเรื่องนี้มันก็มาตั้งแต่เก้าเมษายนแล้วนะครับก็ได้ถามว่าอันนี้เป็นข้อสั่งการว่าที่ให้กระทรวงมหาดไทยไปศึกษาเรื่องนี้จากมติครั้งที่แล้วอยากให้ไปดำเนินเร่งรัดว่าข้อสรุป ความเป็นไปได้เป็นอย่างไรนะครับยังไม่มีการดำเนินการในการจัดการอย่างใดเป็นเพียงแต่เอามติครม.ครั้งนั้นมาสั่งการว่าให้ดำเนินการนี้แล้วรีบรายงานครม.ให้ทราบว่า
เศรษฐาทวีสินนะกำลังโดนเล่นงานอย่างหนักนะโดยเฉพาะเรื่องของจริยธรรมในการตั้งพิชิตชื่นบานมาเป็นรัฐมนตรี นะครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญนะพิพากษากรณี ของธรรมนัสพรหมเผ่านะครับที่ปรากฏว่าเคยติดคุก ที่ออสเตรเลียนะครับกศาลพิพากษาบอกว่า เป็นความผิดนอกราชอาณาจักรนะก็ยกคำร้องในสมัยพลเอกประยุทธ์แต่กรณีพิชิตชื่นบานนั้นเป็นความผิดในราชอาณาจักรแต่ไม่ทันไรฮะปรากฏว่าเรืองไกรจีลีกิจวัฒนะยังไม่ทันตัดสินคดี ที่กลุ่มสี่สิบสวไปร้องเลยก็เรืองไกรก็มีการไปร้องเศรษฐาทวีสินชี้บัญชีทรัพย์สินสองรายการ บอกว่าไปดูทรัพย์สินของเว็บไซต์ปปชแล้วมีเหตุอันควรสงสัยเพราะตัวเลขไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดอีกทั้งข้อมูลที่เคยชี้แจงเกี่ยวกับประวัติย้อนหลังห้าปีพบว่า ไม่มีการแจ้งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงเป็นเหตุให้ต้องส่งหนังสือถึงปปชเพื่อตรวจสอบเพิ่มเติม นะครับ ซึ่ง หลักๆในเรื่องไกลกล่าวสรุปนะครับว่าส่งหนังสือไปทาง เอ็ม เอส ขอให้ปปชตรวจสอบทรัพย์สินของเศรษฐาทวีสินยื่นต่อปปชกรณีเข้าดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับแล้วก็ ในฐานะนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเมื่อวันที่ห้ากันยายนและยื่นเพิ่มเติมว่ามีการยื่นถูกต้องครบถ้วนหรือไม่มีการปกปิดข้อเท็จจริงนะฮะ แจ้งให้ทราบในส่วนของประวัติการทำงานย้อนหลังปีหกห้าและปีหกหกหรือไม่และกรณีดังกล่าวจะเข้าข่ายผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งหนึ่งสี่ วรรคหนึ่งหรือไม่ฮะก็มีสองเรื่องสามเรื่องที่เขายื่นไป ตรวจสอบเว็บไซต์ซึ่งก็ปรากฏว่าเงินบางส่วนที่ไม่ตรงการยื่น ซึ่งปรากฏว่าเมื่อตรวจสอบรายงานของบริษัทแสนสิริก็มุ่งไปที่แสนสิริเป็นหลักเลยนะ นะครับมีตำแหน่งกรรมการประธานผู้อำนวยการประธานโน่นนี่นั่น นะครับแล้วก็มีการผูกพันนั่นคือสิ่งที่เรืองไกรนั้นร้องเรียน แต่ประเด็นที่สำคัญคือมรสุมมรสุมใหญ่เนี่ย กำลังเล่นงานเศรษฐาทวีสิน ทำโพลของนิดาโพลคนส่วนใหญ่ก็ เชื่อว่าอาจจะได้เศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปนะนะครับ ในขณะที่ คนที่เชื่อนะฮะถึงร้อยละสี่สิบหกนะฮะเขาเชื่อว่าเศรษฐาเนี่ยยังคงจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปมรสุมต่างๆเนี่ยก็จะผ่านพ้นไปด้วยดี ในความเชื่อของประชาชนโดยทั่วไป นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องของเศรษฐาเนี่ยผมเรียนหุ้นส่วนว่าอยู่ยาก ยากยากไม่ใช่ยากมาก นะครับแล้วก็สถานการณ์จนถึงขณะนี้การเคลื่อนไหวของผบ.เหล่าทัพที่มีการประชุม นะอย่างเร่งด่วนที่มีผู้บัญชาการทหารสูงสุดทัพบกทัพเรือทัพอากาศนะครับและตำรวจเนี่ยจัดการประชุมขึ้นมานะครับโดยมีการทำหน่วยที่เรียกว่าหน่วย เอ ไอ เป็นกรณีพิเศษ และ คราวนี้ผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหมด ปฏิเสธที่จะตอบเรื่องของการเมือง นะครับมรสุมของเศรษฐาทวีสินเนี่ย ผมเรียนให้หุ้นส่วนว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ นะครับแล้วก็ตอนนี้คนที่กระชับอำนาจอย่างเต็มรูปแบบคือผู้บัญชาการทหารสูงสุด พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ลูกชายของพลเอกอิสรพงษ์หนุนภักดีคณะรัฐประหาร นะครับมาก่อนนะในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับก็มีการเคลื่อนไหวนะครับ สำหรับผมมองว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติมีการกระชับอำนาจและก็มีการประชุมเหล่าทัพอย่างเต็มรูปแบบปฏิเสธที่จะพูดถึงการรัฐประหาร นั่นหมายความว่า มรสุมที่กำลังถล่มเศรษฐานั้นส่งผลทำให้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นการยึดอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นการใช้หลักนิติรัฐนิติธรรมนะครับที่กระทำความผิดตามคำพิพากษาของศาลและพรรคร่วมรัฐบาลเกิดแตกกันเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปว ประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน